Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi fid dharain amin. นะที่เราเรียนอยู่ในหน้าที่เจ็ดสิบห้านะเรื่องจะอธิบายเรื่องตรงนี้มันเรื่องความอดทนนะเรื่องเรื่องการโซบา นะ นะโซบา นะแต่ด้าน bermula sabar นะตัดตาบุญนะอะไรนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัดที่หก Dan bermula sabar itu fardu ain atas tiap-tiap mukallaf. นะ การอดทนการซอบาเนี่ยแหละมันเป็นฟัรดูอินถึงว่าฟัรดู อินแต่บุคคลไปแล้วนะเป็นฟัรดูอินนะมันเป็นฟัรดูอิน Atas tiap-tiap mukallaf pun untuk คนมุกัลลัฟนั่นแหละนะคำว่าคนมุกัลลัฟนี่คือคนที่ว่า orang yang sudah baligh serta berakal berakal คนที่บรรลุนิติภาวะแล้วพร้อมด้วยเขามีสติปัญญาที่สมบูรณ์เขาเรียกว่า อันแหละเขาเรียกว่าคนมุกัลลัฟ นะอาจจะบาลิกด้วยแต่คนหญิงโดยมาประจำเดือนนะ นะหรือว่าคนชายเราอ่าสิบห้าปีหรือไม่ถึงสิบห้าอ้าวเรา ฟัน นะฟันออกน้ำอสุจิ อ่าเขาเรียกว่าบาลิกมากันถึงว่าไม่ถึงสิบห้าปีก็ดีนะคนชายเราเนี่ยเราไง นะนะ ว่าควันเนี่ยออกน้ำอสุจิ อ่าแต่ก็สติปัญญาดีถึงคนหญิงถึงว่าไม่ถึงอ่าอ่า แต่ถ้าว่าไม่นั้นก็เป็นสิบห้าปีแต่ว่าถ้าว่าไม่ถึงนั้นก็อายุไม่ถึงเป็นสิบห้าปีอะไรก็ มันออกประจำเดือนมากครับเขาเรียกว่าบรรลุบรรลุนิติภาวะอะไรแบบนี้นะแต่ผมด้วยสติปัญญามันก็สมบูรณ์ดี นะถึงการอดทนนี่เป็นฟัรดูอินบทคนมุกัลลัฟนะ Samo ada sabar atas mengharjakan taat yang wajib. เทว่าเป็นฟัรดูอินนี่samo ada นี่เป็นตะมีมให้ความสมบูรณ์ไปเทว่าเป็นฟัรดูอินบททุกคนมุกัลลัฟนั้น ไม่ว่าว่าการซอบะอดทนในเรื่องการตออัตเทวาจิบนี่ นะอะไรมั่งเจนมายังวาจิบนะบวชนี่รอมฎอนนี่บวชวาจิบนะของเทวาวาจิบวาจิบนี่นะ นะการตออัตที่เป็นเรื่องเทวาจิบ Atawa sabar atas meninggalkan maksiat หรือว่านี่แหละก็ว่าซอบาในเรื่องขั้นต่ำต่อ ของต่ออัลลอฮ์ หรือว่าซอบาในเรื่องการละทิ้งมักซิยัต Atawa sabar atas bala หรือว่าซอบาในเรื่องบาลานี่มันแยกแขนงอยู่ ก็แต่แรกก็อุลามะบอกไว้มันคือมั่งว่าบุญมันไหนมันได้เนื้อว่ากันได้ได้บุญนี่ นะเรื่องการซอบาทำของวาญิบหรือซอบาละทิ้งเรื่องมักซิยัต นะหรือว่าซอบาในเรื่องเวลาเราประสบกับบาลา นะ Adapun sabar atas mengharayakan ibadat yang sunat และก็เราซอบาในเรื่องอิบาดัตที่ว่ามันเป็นสุนัตเช่นว่ามายังสุนัตบวชสุนัต ซอดะกอสุนัตนะอัลกุรอานซิกิรได้ปะนี่แหละ นะสำหรับการที่เราอดทนซอบาในเรื่องการทำของที่สุนัต dan sabar atas meninggalkan yang makruh และก็เราละทิ้งและเราก็อดทนซอบาในการละทิ้งของมักรุฮ์ นะ ของมักรุฮ์ อ่าไม่ใช่ของเขา อ่าอ่า ที่ต้องงามอ่าโดยตรงแต่ถ้าเราละทิ้งก็มันดีอ่าของมักรุฮ์นึงแต่เราเล่นกันครบก็ว่ากิน ลูกโป่ลูกเนียงลูกไรแบบนี้แหละนะนะอ่า อ่าถึงของวันนั้นก็ เรามาถ้ากินของพระนั้นลงทุกวันเท่าไรดีแล้วบางเอ๋ ทำไมยืนกลางเผื่อนถึงมายัง ทันทีเผื่อนเชื่อสมาธิไม่ดีมากกันแล้วบางเอ๋นะเราอยู่แก่เผื่อนนะนั่นนะ อืม Dan yang harus และก็เราซอบานะนะใน ในเรื่องของเทวา harus อะไรมั่งมันของ harus เนี่ยกินข้าวกินได้ เราอยากก็เราไม่กินเราไม่ นะไม่ ไม่อยากก็เรา อยากกินมันได้ นะแต่หลักศาสนาว่าไม่ว่าแล้วของนี้เขาให้กินเขาให้ดื่มเราใส่เรากินให้เราดื่มแต่ว่าอย่ามันเกินไปเลย ถ้าเกินพ้นกล่าวไม่ได้เหมือนกันก็มีberlebih-lebihan ไอ้พอดีพอดี นะแต่เรานี่ไม่ใจ ก็ให้กินอิ่ม แต่เราไม่กินนั้นมันก็บ่ทนว่าก็ให้กินอิ่มหรอก นะถ้าไม่อิ่มก็คือกินบ่ได้กระดูกสันหลังเสียบ่ได้ นะ มันยังโรดเลยฮะบ่โรยเรากินนั้น อืม Maka ya itu ibarat sunat nan. Ibarat sunat ของไม่สุนัตสุนัตเนี่ย นั่นของนั่นนั่นคือสุนัต นะ bukan wajib มันไม่ใช่วาญิบเลยนะของสุนัตนะก็เป็นสุนัตก็ไม่ใช่วาญิบ นะสุนัต นะสุนัตบางทีว่าจะไม่สุนัตแล้วไม่ใช่บางทีบอลละแกเลี้ยงนั่นแกว่าสุนัตสุนัตก็แล้ว นะทีนี้สุนัต ก็บอกสุนัตนั่นนะ ของสุนัตนี่คือของแต่ว่าเราทำกับเราเราได้กับเราวันนั้น ยังเพิ่มให้อัลลอฮ์ รักกับเราเลยไปแล้วนะของสุนัต นะ Demikian juga แล้วก็เป็นเช่นนั้นและเหมือนกันลาวนะคำว่า demikian juga เหมือนกับแต่ว่าเหมือนไหมนั่นนะ demikian juga นี่ก็เหมือนกับเราละทิ้งของมักรุฮ์แล้วก็ของนี่harus เนี่ย นะของ harus มันกินข้าวกินได้ปะนี่แหละพอดีพอดี กินข้าว harus หรอกล่ะเราอยากเรากินไม่อยากก็แล้วไปแต่ถ้าเรากินแล้วเราเนี่ยทำอิบาดะห์นะได้บุญลาว่าไง นะกินข้าวนี่เราได้ อิบาดะห์กับอัลลอฮ์นะนะ มีเดียวมีแรง Demikian juga เหมือนนั่นแหละกันเหมือนไหนนะ เหมือนแต่ว่ามันinganกันอย่างmakruh dan yang harus นะ ไอ้นั่นแหละจึงจึงกันเราก็เราซอบัต atas membalas akan orang yang menyakiti เราอดทนซอบาในการที่เรา จะโต้ตอบคนที่เขาทำความ เจ็บใจให้กับเรา นะเราก็ไม่โต้ตอบไอ้ที่มันทำมาเราเราไม่โต้ตอบนี่ เหมือนทำความเดือดร้อนเจ็บใจให้กับเรานะแต่ว่าของนี่มันมันมัน มันสวนกับนับสู้แล้วไง เพื่อนทำเรานี่เราจะ อ่า นะถ้าคนที่ไม่โซบ้าพ่อนั่นอืม อืม นะ โซบ้าในเรื่องการแต่ว่าเพื่อนทำความเดือดร้อนให้กับเรานะเราไม่โต้ตอบ Dan yang menzolim akan di kau นี่แหละก็คนที่ว่ามันโซลิมเราคำว่าคำว่ายังยังมันโซลิมคือorang yang menzolim นั่นนะ แล้วก็เราอดทนโซบ้าละนะเพื่อนโซลิมเรานี่ว่ามันโซลิมเราเรื่องไหนนะมันโกงเบี้ยเรามันโกงสิ่งของเรา นะ อืมมันจอเราเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งเรา เรา เราไม่เรางั้นมันนี่เราเรายอมหรือว่าเราว่าแล้วเราอืม อืมเราอดทนเรามันก็เดี๋ยวว่านู่นแหละ มันทำความเดือดร้อนแล้วก็เราเราก็ไม่ตอบมันนะอืม มาก็ยาitu อ่าการโซบานั่นแหละมาก็ยาitu sobar atas mem membalas นั่นแหละ membalas akan orang yang menyakiti dan yang menzolim akan di kau นะ โซบานั่นแหละยาitu sunat juga มันก็เป็นสุนัตเช่นเดียวกัน นะแต่มันก็ไม่อายมันก็จะตุกรู้ว่าเพื่อนชัดเราเชื่อโคก็ถึงจูบที่ที่ ทำไง อ่าเพื่อนทำได้ไหมถึงว่ากูเล่นกันนั่นไปหรอกเลย นะ เพื่อนนั่นเราเนี่ยเอาเพื่อนไม่เบื่อมาอัพมามาได้เอาอะไรแบบนี้นะ นะ Tetapi แต่ว่า pahalanya pahala sobat dan sangat besar นะพันบุญพ้นบุญของการโซบานะมันเยอะยิงมันยิงเยอะคำว่าbesarมันเยอะกับคำว่าsangatก็ยิงกับเวลา พ้นบุญมันเยอะยิงมันมากนะวะนะพ้นบุญมันยิงเยอะ นะต้นกาพ้นบุญโซบาเนี่ยมันมาก Karena firman Allah Ta'ala innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Nah, karena firman Allah Ta'ala wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Nah, kalau maghrib nah. Nah, naik kon. Hit hit. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Amin, amin, ya rabbal alamin. Allahumma ftah alaina futuhal arifin, faqihna fid din waj'alna minal ulama'il amilin. Rabbana zidna ilma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.